ทำไมทหารกัมพูชาถึงกลัวปืนกลรุ่นนี้ที่มีการใช้งานในกองทัพบกไทย และปืนกลรุ่นนี้คืออะไรมีดีอย่างไรทำไมทหารกัมพูชาถึงกลัวมาฟังกันนะครับ อาวุธรุ่นนี้ก็คือปืนกลหนักแบบ M2 Browning Machine Gun นะครับ ใช้ขนาดกระสุน 12.7 คูณ 99 มิลลิเมตรหรือเราเรียกว่า .50 BMG ซึ่งอย่างแรกเลยนะครับ กองทัพบกไทยได้มีการฝึกซ้อมร่วมกับอเมริกา โดยใช้ปืนกลรุ่นนี้เรียกได้ว่าเรามีฝีมือการยิงเทียบเท่าทหารอเมริกานั่นเอง อย่างแรกเลยนะครับ กระสุนแบบนี้เนี่ยหากยิงโดนเนื้อเยื่อของมนุษย์เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเนื้อเยื่อของมนุษย์จะเกิดการระเบิดฉีกขาดที่รุนแรง ถ้าทหารกัมพูชาโดนยิงเนี่ยรับรองร่างกระจุย โดยมีการทดสอบยิงเนื้อเยื่อมนุษย์โดยใช้แผ่นเกราะถึง 5 อันในการป้องกันนะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่าแผ่นเกราะถึง 5 ชั้นเนี่ยก็ยังไม่สามารถป้องกันเนื้อเยื่อไม่ให้เกิดความเสียหายได้นั่นเอง เนื่องมาจากแรงระเบิดและแรงถีบของกระสุนเนี่ยทำให้อานุภาพทำลายล้างของกระสุนเนี่ยค่อนข้างจะสูงมากนะครับ ซึ่งถ้าทหารกัมพูชาโดนยิงเนี่ยรับรองตัวขาดครึ่งแน่นอนถึงแม้จะใส่เกราะนั่นเอง และความน่ากลัวอีกแบบหนึ่งก็คือท่าในการยิงนะครับ สามารถใช้ท่านั่งยิงแบบนี้ทำให้เพิ่มความแม่นยำในการยิงขึ้นไปอีก เพราะสามารถรับมือกับแรงถีบของปืนได้ดียิ่งขึ้น และแน่นอนว่าหากโดนปืนกลแบบนี้ยิงในระยะประชิดเนี่ยรับรองว่าร่างแหลกเป็นจุนนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าหากทหารกัมพูชาโดนยิงเนี่ยบอกตรงว่าหัวกระจุยร่างกระจายขาดครึ่งได้แบบนี้เลย